แบบไหนเอาคือแบบั้งอย่นี่เอาปั้งก็เอาเอาปั้งปั้งก็ใช้ไปิดเรียนอาด้วยก็คือเป็นการเป็นงานการถาฟั้งนี่นี่เอาพี่น้องไอ้เนาะกะพอดีได้วันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งบ่เดือนอยู่คือยินว่าวันที่หนึ่งนี่บ้านเฮาสิมีงานบุญใหไงบุญบั้งไพ่ได้พี่น้องเด้อเนาะถ้าแม่เพิ่นคืนเงินวันศุกร์พี่น้องแม่คิมเนาะแม่เพิ่นกะยัง เงียบอยู่พี่น้องเลยเราถาวายได้เงินก้อนนั่นมากว่าจันว่าสิถาวายเห็ดลงคานหมดเลยวัาฉันนะถาวายเห็ดนะกระเพื่นกับเพื่นไห้เนาะไปให้ปนไปเปไปลย ภาพออกมาพี่น้องเลยเออตัวเนาะอ,อ่าปีหน้าผ้าใหม่แล้วว่าสันพี่น้องเลยเนาะอ,อ่าหอนมาอนี่พี่น้องหอนอบเอาขนาดเนาะเปิดภาพมาอยู่หนา้าห่านเฮือนซานของน้องเซอร์ลินคือเก่าพี่น้องเลยเนาะมาอนี่ พ่อกันมือนี้ก็เป็นมือห่วยพี่น้องเอนะ้ยวันศุกร์เดอ้อเนาะวันที่18เดือนสี่เมษาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าผ่านพ้นไปด้วยดีการดินสงการปีใหม่เทศกาลปีใหม่นี่เทศกาลดินสงการนี่มีแต่พังไทยกับพังลาวเท่านั้นพี่น้อง,งนะเอ้ยเนาะที่นับถือที่อ่า เขารบแล้วกัาสบทอดเนาะอันยาวนานมาผ่านหลายปีพีน่น้องไปถึงส่งกรงสงการไปแล้วกัหไหวบางคูบางคนก็นยังบุพงบุพพื้นเน,นาะอ่ะกับทักทายสบายดีเนาะสบายดีพ,พี่น้องเบัดสุขูสุคนเจอกันเมื่อนี้ โอ้ยพี่น้งงนองเลยเนาะผักผ่อนหลายมือหลายวันเลยเนาะบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิง่งอ่เมืวานนี้กระเบิดมือพี่น้องเลยบ่ได้ไปทางใดเนาะผักผ่อนอยู่เฮือนมือนี้พี่น้องเลยเนาะกำลังสีเตรียมเข่าเตรียมของย่องกายง่ายสู่เวียกง,งานคือเกา่มามื่อนี้พี่น้งงนองเลยเนาะกำลังสิเดินทางขึ้นเหนือเด้อเนาะไซโปนคือเกา่า ขึ้นเพื่ออะไรพี่น้อง,งบ้านผู้ตู้แขวบองเพืตู้อารมณ์ดีเนาะอ่าได้ยินว่ามื่อวานนี่เราได้ข่าวดีว่าสันพี่น้องเลยอ่าสี่สิบกุาลาณว่าสันป้าท้อหอ่วยมันก็อยากพอได้ได้หมฮะนเนาะพี่น้องเนาะไปขึ้นไปลำเนินการไปเบิ่งไปชมน้ำกันเนาะพี่น้องเลยมันนี่เกิดพี่ทั้งลูกสาวก็ยังบ่ทันได้อาบน้ำซะมพี่น้องเลยตื่นเตเโ้า <c oughs> ก็บโบโ้าป้าปไ,ดได้สวยแล้วพี่น้องเลยเนาะแต่ว่ายังบ่ทันตื่นเพิ่นก็ได้ ลูกสาวไปไปอาบน้ำน้ำเมย์ไปอาบน้ำมากินข้าวน้ำพอไว้เนาะพอสิไปป้าอีกเดี๋ยวได้ไหนี่เด้อพอสิไปเหนือป้าอีกได้ฮ <c oughs> ะอยู่น้ำเมย์เด้อเงินบ่พอไปหาเงินก่อนเด้อเงินซื้อกินเบ่ดแหละ <c oughs> อสบายดีป้าดุงไหม สบายดีสิเอาว่าสบายดีเยอะสบายดีเอาเป็นบ่น่ามันกินเข่าได้นี่พ่อซื้ออันนี้มานี่หาก็ออกมาแต่ทรง,งทรงเขา่าพี่นางไงนะทรงเข่าทรงน้ำตุ้พอ่าเรียบร้อยแล้วก็ เขามาบ้านแล้วซื้อนะกินเขามาเลยมึงพี่น้องเลยมาพาตาดำกินข้าวก่อนก่อนเดินทางบ้านนี้พี่น้องไงเนาะมีเอียงดุกบกว่าบุกลุงเพิ่นไงเอียงเจ้าเอิ้อนยังนี่เจ้าจักบอดุทางน,อน้นองนิวทางนั่นน้องวินเนอร์เพิ่นกับมาเลยพี่น้องเลยน้องมาเด้อมาเด้อกินขา้าว Hãy mà xong ăn bún hơn tầm mặc thua Khi nào này Đó cả Đã Đó Khi nào này Đó Pinh nô pinh nô mà sao này Khi nào này Tấp Xúc bắt được Pinh xúc Đó Đó อออเอาพอจอเไดาไหนแกงอเมื่อกี้อยู่เอาินมาบินลุเอาหรบินขวายิงเข่าไว้ขวยิงเข่าไว้ไวนลุงไปป้าแล้ว้มนี่ลุง้ น้าหมหบรู้เข่ากอนเลยอาดนีมาเด้อชอบเนี่ยวะปีงไก่ปีงไก่กบ,บ้านเอ้ามาเอาหายม

ใจนี่ใจชินเบสเดาบ่มาเด้อยังอยู่ฮัลโหลเฮ้ยเปรี้ยวบานข้าวทอจะรอข้าวทอจะรอบานเนาะฮะข้าวทอจะรอบานหนึ่งข้าวทอดยังหมื่นกินหมูไปวันแล้วเนาะเนาะเป็นบบหกินหมูไปวันแล้วเราบมูเก็บกันโน้ตเฮ้ย ข้าข่อบาะท่พินนพ่น้อบาลยอือสบายดีพี่น้องสวัสดีมาไปเขากันเดินทางอือไปเดินทางแต่เศร้าแน่มัน,นีพี่น้องไว้เพราะว่าและเพื่อ,อการเก็บงานอยู่แถวบ้านหลงบักยางน้ำเราซื้อทางให้ทางใายเข้าไปให้วัดก่อน <c oughs> มานกับบนปเป็เรื่องคลิปป์ะเ่อนเฮ้ยครับเบรยต้าน่ัล่หะสาธดรัมเพื่อนไระดินชวนหน้านอาวินมาเมมาดูต้อง่นก่ว่เด้อเออตัวลงหน่ดะไปน้าอ่บลอ๋อพอปาบุญนมนมียังมเา ขึ้นไปน้ำล่อมทีดู่เห็นพ่อไว้พอนัอ่นงพอก,กันนั่งยื้อเข่ากันตรงงายยังไปดินมั่งเงยเรียบ้อ้เงียบปัญญังเลื่อยไปไน่อยเป็นเรองพูดได้บ้านบันมันลุมลงไปไทยได้บันครับอาเดือดทาง,งานีเก่า ว่าทางอาจารย์ล่ามันงกเนาะออเห็นอยู่ประตูอารมณ์ดีอารมณ์ดีพีน่น้องพวกเราประตูเจ็ดปีเนาะดีใจมันเล่าเวล,ลาลวลปีที่ปอวยเล่าบอกปีที่เป็นละเดี๋ยวพอละค่ะไม่ยังบ,บอกพอ่อรอกแต่ว่าขาไม่เคยชี้ได้อยู่ไม่ไม่หลัตา พาทางเนาะได้อยู่ไม่ชาวราดหนึ่อย่างาทางเองเปิดระบาสิคุณมีอยู่หมื่นบาทเนาะคาัทุนพูดคุยโอร่มกับอาจารย์เนาะอาจารย์ลาเติมเ้าจะส่วนใดเนี่ยถ้าอาจารย์นี่กะดรก่าแล้วก็ไม่นงี่แล้ว่อนเพิ่งนี้จาไป็นไจโค้งข้าแล้วเนาะหมื่นบาทมพอดีอยู่เนาะหมื่น พราเรือกส่วนผสหาพุ่มฮกนะขาเ้ืออยู่หลงังคาเป็นดูซิ่งขาชัวร์ดีด้วยลหลังคาเราไปไม่หาอาจารย์เล่าเลยจ้าอืมเรี้อีดตามกล่องลุงด้วยจมพอดิน ตรงคอคอไปห้างขึ้น่นี่ก่อนบาดนี่พี่เราเลยถามให้นี่ข้าวข้อเราบบผูดเลยข้อจะรอคอยบาดตา้เด้อนี่ชิมที่ข้าวบ้าเลาข้วปีานยตายข้ายาำกินมัิพี่น้องเลยมัหูไปทางระพายระบาดเนี่ยย้ำกินม้วนย้ำกินม้วนยนี่เรามือก็ขึ้นมาอากันย้ใจเลยทำหม้อถ่ายแล้วถ่ายอี

ลุกพี่น้องเลยเมื่เล่นหน้าเมืเ็นเพื่อนน้าพี่น้องไมด้ขายมูกินลุกทุนทุนหายกับไรฮดไม่กล้าขายเลยเนาะมิได้ปีหน้านี่สิบอกแล้วเอากินแล้วสิมันแจงโมเสียนี่โมเสียนี่นะจะได้ไม่ต้องกันยากท่วงวะตอนกินใจง่ายได้พี่น้องเลยคนมากคนมากเฮ้คนตับ เอาอันมุกเสียกเอเลยเด้นมาเด้อมาเด้ออเียบไปครนี้ลยดอบัตบัตอนจ่ายรสคอยทานาอีกนะวินมาวินตอนจ่ายป้าคอยทานก็ผูกข้นมากเฮ้ยจีนาดีเขียนเขียนหน่โอ้โเขียนเขียนเข้เขข ชื่อปีนไก่ซีโน่ะเช้าไปเปโปนีกินปีไก่ซีโนเนาะก็ซา่อนได้สืพี่น้องคนบึงคนอยากแซ่บเลยนนอะืเข้าเนี้วไ่กเบิดงยามันได้เนาะไก่กินแล้วังไงกื้อปกูตูปตูเรมากินมังโม่ช่วงหนึ่งน่ยคือ คือปกเก็บแม่นวยล่ะอหแลวแบบแบบมังยูกเปี่ยนมอธรรมดาดิ๊บปลาอะไรส่วนน้ำยาน้ำเป็นกระเดมัเป็นแคยากา่คือไปขอดูเชฟกินบ้างกินอยู่สองครับนี้มาเก็บกระปองหมู่บ้านคุอได้ระสอบหนึ่งกระปองอยวะยังไงนะเอาไหมกระปอง คนโม่คนกินมื้อนะทปได้ลังเลยไอ้าเ่คือุดๆมาได้กินแม่รเบาวยนะเบาไม่ได้เดงดนะไปคือจะเป็นเดือนนี่ใ้นาคานกัมาอีก้นามานบ่มาณงคืนมันคืนมันจัง ตรง,างกกนางยนกนเล่น,น <c oughs> เนาะตืนมาเป็นคข้งเองนะลูกวางเงี้ยก่อนมาเน,นะาะอาจารยมองท่วยกันไ <c oughs> ืนได้กพี่นอองเนาะถึงตรงการหมวนบ่เลยมึงที่กันดีกว่าช่วงแล้วบเ่เจ๊ mùa tháng ừ. ừ. toàn chìm nóng vẫn Ừ như này tên đó nó mông mấy ấy dạng này tên này, vâng, nó nó vượt <laughs> Phải một nhai, một nhai. này nó vượt bên một nhai nó vượt nó vượt bên này dạng này đó. Dạng này vâng, ทันายคิปได้นียท่านเบิ้งด้เบุญใหญ่เอเด่นบุญเนาวินเป็นกองแหวินจนตาข้างมาเบิ้งพอน่คือนี่ม้่อเรไป่แล้ววะเป็นกองเ้าเว้นนับซีบุรุษเหรอถแล้ว่เปถก็ไปถนาเว้นมากอย่างนี้ไป่นแถวะเมาเบิ้งดกเคยก็เป็นหมูเต้นลายตาสิเวลาไนอนหนูมจะเบิ้งเอ่ะเปมาพีนงเลยน้าแปนบัดืม แรกก็นั่นเวนไปว่าจะวาระคมองมงแล้วมงมองแล้วมงมงจะแปลนเราแว่าอันกินในช่วงมังดีปล่อยมงเลยเฮ้ยกับปากได้หอยไว้เลยนะแก้าต้นหามปิดรักตัวี่ห้ออย่างนี้เลยอ่าอันนี้เท่านึงมาหมอเ่อมานอนเฉยเลยมาหอดเลยเฮ้ยมาเลยเฮ้ยไปเอาลุงหนุ่เอาลุงหนุไปนําเหรอ นาันว่าสิบปน้ำหรอาว่าบุญไม่รับหค่ะบุญเพิ่ึงเงียพ่นยังบเขาถ้าเป็นงไขขยอยป่เอาคณแม่ก็อย่นนะคะอไหนเ้วถ้าจะป็นนี่ถ้าจเปีนมันต้องปนไปกนบัดบ้านบิดบ้านอันไหนยังเป็นใรอคิวด้วยเียมมีคนมาส่งแล้วมาเด้อเด้อบอกเล่ะ อะไรมเริ่มขวกเขาเติมพลางก่อนเดินทางกินร้วบ่กินแล้วไนะด้มีเกาะกับยังมาทางนี้เดอวันที่หนึง่งผีหอ,องเอ้เ no. นาะเขาไปขังเข่ากอนเส <c oughs> ี็ออเอาไปวันที่หนึ่งมามามาได้กินเข่าร่วมกันก่นอน บ้านข้าวันข้าอยู่น้าไปได้กินในหมักขาทเนาะทางองว่ก็ข้าวสิเอาไม่เอาไ่หมี่แบเลยเอาเ่อน้างอปเลยนี่เอาปาดเ้าอาปาก็นใช่เปิดโดนถาร้อนอยู่ก็คือเป็นการเป็นงานกระถาฟังนี่นี่เอาพี่น้องไอ้เนาะกพอดีได้วันที่สาวันที่หนึ่งบ่เดือนนี้คืด้งินว่าวันที่หนึ่งนี่บ้านเฮาสิมีงานบุญไ่ บุญบงังไพ่ได้พี่น้องเด้อเนาะประจันเป็นมีลงทานทางแม่เพิ่นอน้ำพอดีทางแม่หักพอหักเพิ่นสิเห็ดลงทานคือเกา่าพวกน้ำหวานกับน้ำดื่มพี่น้องเลยเนาะตะกี้กะทา้งประจันกะคิดไว้ยอยู่ว่าเนาะ,นะถ้ามีเงินเวรศรสาพี่น้องเลยถ้า <laughs> จชาะชื่ออะไดรเนาะเอ่อถ้าแม่เพิ่นคืนเงินเวรศรสา พี่น้องแม่คิมเนาะแม่เพื่อนเก๋ยังเงียบอยู่พี่น้องเลยเราถวายได้เงินก้อนนั่นมากวจันว่าสิถวายเห็ดโรงคานเบิดเลยว่าฉันนะถวายเห็ดนะกับเพื่อนกับเพื่อนไฮเนาะที่นี่ก็ยังขาดเกิดเคิร์สแบบนี้พี่น้องเลยเนาะหมูมีทึนเอ้าถถวเมย์เพิ่นเบิ่งเพิ่นสมอยู่ตอนนี้กะขอรุ่งโมทนาบุญเด้อเนอะ ส่งมาให้ลูกแน่เนาะลูกสิเห็ดบุญพี่น้องเนาะบุญใหญ่สิทําแจกน้ำแจกในแจกของอยู่ของกินให้โรงทานถวายเ่ได้บ่ถวายเื่อเลยแล้วค่ะเมย์เพิ่นให้ได้สี่หมื่นหะโอ้กันเบื่อสีเลยสองมือเลยสองมือเลยสองมือสามขึ้นแล้วบุญเพิ่นสองมือดีเนาะเบัดงบด้วยกัเบัดสองมือเลยนะนี่คือเสียลายอย่างอยู่เนาะคือตั่วถึงอยู่ ในฐานเราซื้อแต่เก่ากับเด็กหน่อยก็ยังได้ลายเนาะว่าเขาก็ากเอาเงินส่วนนั้นไปเฮ็ดบุญเฮ็ดยังได้นะพี่น้นงนองเนาะในความแม่เพิ่นตั้งใจว่าอยากให้ว่าจัน์ออกก้อนตอนนั้นนะตอนนี้คำว่าแม่เพิ่นคืนเพิ่นยังมาเขาก็เสียเอาเงินตัวนี้เฮ็ดบุญต่ออีกเนาะมันมันมันเป็นเงินของส่วนเฮ็ดบุญเลยซะนะคำแม่เพิ่นส่งมาพี่น้องเนแต่ว่าแม่เพิ่นยังเงียบอยู่เนาะจักสิว่าจังได ช่วงปีใหม, <SM magg S 2> ม่แล้วบ่เนาะดินคือการอยู่ต่างประเทศเพิ่งกระดินคือการเนาะเอามีแต่เท่านั้นแหละอยากบอกพี่บอกน้องกระได้พี่น้องเลยเออถ้าเมย์เพิ่นเบิ่งเพิ่นส้มอยู่กับเดอะเมเด้อเนาะอ่าฝากไม่ให้ดูธนัยก้อนก็ได้พี่น้องเลยสิเอาเข้าวัดเนาะสิเฮ็ดบุญลงกันเฮ็ดบุญลงกันใช่เนาะเออเที่าเฮ็ดบุญลงกันซะพี่น้องเลยอ่าชักสิวะนี่เลยแหละวันจันทร์กับช่วงกับ เมื่อช่วงนี่ยไม่จะเอาบุญซาบาด <laughs> หลายคนเพื่นก็ว่ายังไม่ได้บ่ว่าสันพี่น้องเลยเดินทักมาหลายอยู่ว่าดอกร่าไม่ได้บ่ว่าสันพี่น้องไงเป็นมันสีเข่าปีได้ไหมวออ่าสันเนาะเฮือนเราจุดมุนมาแล้วว่าสันเอ้ยจักรีบาร์จะไงพี่น้องเนาะเอาลุนไปลุนไปมากินเข่าจอฉบาบนี้เข่เาขจุนข้าข้อพี่น้องเลยเ ว่าเรี้ยงนี้มากเขาข้าวข้อได้กินบ่แทบะบาเงินไม่ลงดานสำรองว่าพี่ังเนียที่ว่าว่าว่าค่าคนท้เงินมาเอาข้าวเขาเลยั้นรัดรวงาวุนไปจ้งนี้กัได้รวงนะผมกินข้าวเขาตั้งเยอเองะเร่องยเคยล่เยทานรอดจอดแล้วข้าวเขาจะรอเพี้ยนี่เออนอทำเียบกระปองว่านอุ้มลาไปดีบ่ ขอคุณด้สองแคเน้นาเจ้าบ่จ้าลุงจอยลุงจอยลจอยบ่ลุงจอย้เป็นีหาด้วยก็ลุงจอยบุตรนินอ่ะบุญแม่วเงินแจกาบี้บ่แตั้นเสนตอนดันว้าใต้นว่าตอนนี้ว่าผู้สาวเอาเราให้วัวบุญนินยังไงไปนอนนะเมื่อวานตอนนั้นเงินไอ้ทนบอกตอนชุ่มเป็นข้นบ้าน ฟ้อมเล็กน้อยเนี่ยฟ้อมน้อยใช่เลืงฟ้อมน้อยใช่หัวยองนะนะนั่นแหละแต่ดินมาวะอันนี้พป่าเอาเอายาหบวบึงยินมฟ้อมเลยาลยล้วนะไปดูไปย่างไปตุมไปตุ๋มฟ้อมเพิ่มคือตไวหั่หลายแล้วแบบเออหั่นลายลายแบบกกลัวหรอครับกลัวได้นะเพระนาน หายแล้ตนั้นนะทนสามแสนทูนหรือแมนชอง๊กตได้ชองเกตเนี่มาก็ับเมีเนาะชองแกนะขึ้นมาก็ับเมีสองคนบ่อ่าขึ้นมากับเบามีสองคนตอนคำพี่ตอนเด็กตอนคำบอตอนหน้าก็รุ้จัว่าชองเกตแม่นบอกเกเนี่เหรอเช่ไบกเอาได้จะวอาว่าอันใช้ทนปุ่นเจ้าน่ะอันได้จะบอกจ้ไอ้ดาวนี่ก็สนกอันนี้ขึ้นมากับบมี่ตัวนั้นนะเออ

เออเนาะเราแตยังชอนเมื่อยอยู่สิเดี๋ยวเราไม่เล่เมาใั่นหมไม่เคยด่าแต่เคยด่าจำได้บ่สก็จำไ่ได้สิว้ามอนมาเนี่ยจำได้แล้วไม่ได้จำได้เลยเห็นแต่ขึ้นไปมีขึ้นไปมีแต่จดบัญชีไม่โดเคยด่ามันเอาเบียร์กอาแก้าแบบนี้พี่น้องเยเนาะนั่งเคยด่าก็ขอกึ่งไม่ได้ไปเสียร์ข้าห้องอยู่วอสรอบเลยข้อเดียวเสียงก็สี่ยันได้ขอเลียว มึงแชร์ไได้แล้วจะบึงขอแล้วปวได้ขอแล้วไได้สภาพลูกเราไปปวดบมื่อไร่จังที่เบต่อสภาพไปหามาแล้วเป็นไเ้ารอเปล้าเราแล้วมขึ้นนี่ก็ไข่มแบบว่าเย็นขึ้น่นะลูกเบ้าน้ามาเย็นยาเช็ดน้กินยาแล้วก็เย็นเย็นะก็พอเบิดบติดยาเล้น้ำตลอดเลยเตลอดมัคนบอกว่าอ้ เขาบว่าชิมานต่นี้ต่กินยาทั้งแม่บอกแล้วบอกแม่เหมืนทั้งแม่เพมืนจะให้กินเลยอน <c oughs> ่นี่ลูกมีแี้่ออกไปเบอกว่าเอลยเอาอยู่ด้วยจะพูดพูดอยกแี้่อาวุธอาบุธบอ,อกอยู่ม่าเน่ะเทียงแี้คือเทียงน้าเนี่ยจะได้เทียงแี้่คือเทียงหน้าได้เทียงหน้าไม่นอนนี่นเนาะเทียงแม่่ไม่นอนไม่นอนนะจ๊ะนั่มนนีดตรงไรแล้ว ไปเคยแล้วไปเคยเงียเลยเขาเพื่อนไรีินอเยียบล้นอนอยางนามาพอด้นอนเลยเนาะเาเป็นมือบวมย่หมดเกมู่่ว่าู้มีแลพอมีอะไรพอมีอะไรบบม้บาพอมีอะไรบดคยเคยอบคยเคอบได้งเอเสเย้าเอาข่าวจิมกันข่าวจิมข้าจเตมขยมขงเนะ ba bớt cho bỏ thằng này bông nhúc còn đâu hả như bò bố mi nhàng bò đấy ba đấy thấy là úp ông ừ ở ừ. đây nhưng bố mi ngân từ nó ăn gì ừ. đấy nhỉ ừ về hết rồi hết đây nhàng nổi cái nỉ mày trai có nó no. à tiêm khẩu tiêm khoang phi nông người thân nhi cái phi nó tiêm ơn thân nhiều เอาให้เพิ่นซื้อเข่าซื้อของไปยิบยื่นเบื้องต้นก่อนพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ทางวาจันกะบ,บอกพี่บอ,นอกนะ้องเนาะพี่น้องอเรื่องการเฮ็ดบุญมีชิมีบุญใหญ่บุญวงไฟพี่น้องเลยเนาะวันที่หนึ่งจะมานี้อพอดีว่าอยากเฮ็ดลงทานคือเกาอะไรพี่น้องเลยแจกน,น้ำแจกในพอเฮาเห็นชาวบ้านเพิ่นได้อยู่ได้กินเลยก็ดีอกดีใจ นะรอบนี้เมย์เพิ่นกะซอยอีกแห่งหนึ่งอยู่จักสซีได้อย่างแน่พี่น้องเลยเนาะ,ะมีแต่ว่าทางบริจันกนะคือว่าแล้วพี่น้องเลยเนาะถ้าว่าได้เงินจากเมย์คิมเพิ่นคืนมาใหา้เนาะกะสีพยานตนเด้เลยว่าสีถวายเห็ดโลงท่านแจกพี่แจงน้องสามหมื่นสองคืนเลยพี่น้องเลยเนาะเออบดเลยซีมือห่าเนาะสัสะ่นซะ อ่ะทางใดก็ฝากทางเมียอิตาลีน,นาเด้อเมียเด้อเนาะทางใดก็เงินก็โฮเมนหาง่ายพี่น้องเลยเนาะคนสีได้มาสีว่าจังไดทางบาจันก็ได้เนาะเอ้าลาก่อนสบายนี้พี่น้องเจอกันใหมค่คิดหนาการเดินทางของพวกเฮาสิพบสิพ่ออย่างแน,น่เนาะสิมี่อย่างแน,น่รอ,อบนี้ไปไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพร้อมกันพี่น้องนี่นสบายดีเป็นส,สุขสุขคนเจอกันใหม่เด้อเนาะไป